เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะคะ
กับ รถยนต์เลยใช่
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่าบริษัทของเขาเนี่ยมาหลอกลวงลูกค้าของเราด้วยแต่ว่า
ใช่
อันเนี้ยไม่ใช่คนดีละ
ใช่ ใช่ ไม่ใช่คนดีแล้วน่าจะเป็นมิตรแล้ว
<laughs> เป็นมิจฉาชีพละ วันที่ดีมาดาม
มาดาม มันเป็นภาษา
<laughs>
Google Translate หรือเปล่า
ตั้งแต่พี่นายขายรถมาเนี่ยเคยเห็นหน้าตาของเอกสารประมาณนี้ไหม
ไม่เคยแน่นอนใช่
หรือว่าเขากำลังโดนหลอก
น่าจะโดนโกงแล้วแหละ
สวัสดีค่ะลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ชมที่กำลังชมรายการ Talk กะ Yuu Insight อยู่ตอนนี้นะคะรายการของเรานะคะถ้าไม่นับรวม EP พิเศษต่างๆ EP นี้นะคะเดินทางมาถึง EP ที่ 8 แล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะปังก็ไม่ได้จะมารีวิวรถหรือว่าทดลองขับดูสเปครถอะไรแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าจะมานำเสนอในส่วนของเรื่องราวนะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกท่านนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะขออนุญาตต้อนรับนะคะผู้ที่จะมาดำเนินรายการพร้อมกับปางนะคะยินดีต้อนรับพี่ไนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมไนท์นะครับที่ปรึกษาการขายฝ่ายขายออนไลน์นะครับจาก Toyota nakornpathom
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ ที่เชิญพี่ไนท์มาวันนี้นะคะก็คือ คิดว่าพี่ไนท์เนี่ยน่าจะเหมาะกับ topic ของเราในวันนี้มากที่สุดแล้วแหละ
ใช่ใช่คลายมิจฉาชีพนิดนึง
มิจฉาชีพนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือประเด็นของเรานะคะที่จะคุยกันในวันนี้ก็เนื่องมาจากว่ามีลูกค้านะคะทั้งลูกค้าของ Toyota nakornpathom ค่ะพี่ไนท์แล้วก็ลูกค้าจาก Toyota อื่นก็เช่นเดียวกันมีสอบถามเข้ามาเรื่อยๆเลยว่า เขาเนี่ยได้รับข้อความลักษณะนี้หรือว่า SMS ที่ระบุว่าเขาเป็นผู้โชคดีต่างๆนานาอะไรเนี้ยนะคะเป็นความจริงหรือเปล่าหรือว่าเขากำลังโดนหลอก
ใช่
เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้ทำความเข้าใจก็คืออยากจะให้พี่ไนท์เนี่ยช่วยเล่าเคสที่ลูกค้ามักจะเจอบ่อยๆอะค่ะว่าเวลามิจฉาชีพเขามาหลอกเนี่ยจะทำประมาณไหนบ้างค่ะ
ก็จะมีพวกตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่มี pop-up เด้งขึ้นมาบอกว่าจะแจกรถฟรี
ค่ะ ค่ะ
จะ มีคูปองส่วนลดอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่
อืม
นะครับก็จะมีจากตรงนั้นด้วยในส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มาจาก
ค่ะ ค่ะ
เพจขายรถหรือว่าไม่ได้มาจากเพจ
อ่า
Toyota Motor มันแต่ว่ามันเป็น
ค่ะ
pop-up ที่เด้งขึ้นมา
ค่ะเราอาจจะพบเจอได้ตามเว็บไซต์ต่างๆ
ไปทั่วไปใช่
ที่ไม่ใช่ของ Toyota Motor ใช่ไหมคะแล้วก็วิธีการของเขาอะค่ะพอมี
ใช่ครับ
pop-up เด้งขึ้นมาแล้วเขาจะใช้วิธีการยังไงในการหลอกลวงลูกค้า
เขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
เลขหมายบัตรประชาชนซึ่งพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
เราไม่ควรจะกรอกเข้าไปเลย
ค่ะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญนะคะ
ครับ สำคัญใช่
แล้วนอกจากในส่วนของเว็บไซต์ก็จะยังมีในส่วนของ SMS
ใช่ที่มันเด้งเข้ามาในโทรศัพท์เราบอกว่าคุณโชคดีได้รับ
อ่า อืม
รถยนต์มูลค่า2 ล้าน3 ล้านก็ว่าไป
อันนี้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่มิจฉาชีพก็อาจจะทำมาเพื่อ
ใช่
หลอกเรานะคะ โอเคค่ะ มาถึงในส่วนของวิธีการสังเกตนะคะว่าเว็บไซต์หรือว่าข้อความที่เราจะได้รับผ่านทางสื่อต่างๆเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่านะคะ
ครับ
วิธีสังเกตง่ายๆค่ะพี่ไนท์ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ย ที่บอกว่ามักจะขึ้นว่าได้รับรถยนต์ฟรีนะคะหรือว่าให้ลูกค้าคลิกลิงก์ต่างๆเพื่อกรอกข้อมูลเนี่ยเราจะมีวิธีการสังเกตได้ยังไงบ้างคะว่าเป็นจากมิจฉาชีพคะพี่
ฟรี ก็จะเป็นที่ pop-up ที่ขึ้นมาจาก เว็บไซต์ที่ไม่ใช่ของ Toyota Motor
ค่ะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ เว็บไซต์ทั่วไปใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นของรางวัลใหญ่จริงๆจาก Toyota Motor จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
เราก็จะโปรโมททางช่องทางทีวีและสื่อหลักต่างๆนะครับก็สามารถเช็คได้หรือถ้าไม่มั่นใจให้ทักมาทางเพจของ
อืม
Toyota Nakornpathom เพื่อเช็คก่อนก็ได้
ค่ะก็คือที่พี่ไนท์บอกก็คือเหมือนถ้าเรามีแคมเปญพิเศษอะไรต่างๆที่แบบเป็นรางวัลใหญ่เลยจาก
นะครับ อ่าฮะ
Toyota แจกรถฟรีหรือว่าแจกส่วนลดเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะส่วนมากเนี่ยมักจะใช้การ
ใช่ ลดเยอะๆอ่า
PR ผ่านทางโฆษณา
ใช่ ก็นา
ทางทีวีด้วยโอเคค่ะมาในส่วนของช่องทาง
ทีวีใช่
LINE แล้วก็ SMS ค่ะพี่ไนท์เราจะสังเกตได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ถ้ามาทางช่องทาง LINE หรือ SMS เนี่ยที่มันเด้งขึ้นมาเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจนะครับอย่าส่งต่อหรือว่าเอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นดูอะครับหรือว่าถ้าไม่มั่นใจจริงๆหรืออยากรู้จริงๆเนี่ยก็ยังไงก็สอบถามเข้ามาทางเพจหลักของเราทาง Toyota Nakornpathom ดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะเพราะว่าอันนี้ปังเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยเจอในลักษณะของแบบอาจจะเป็นข้อความลูกโซ่ที่แบบเข้ามาแล้วให้เราส่งต่อ
นะครับ ใช่ ใช่ส่งต่อข้อความนี้จะได้ส่วนลดเพิ่ม50,000อันนั้นนะถ้าเราไม่มั่นใจทักมาถามเราก่อนดีกว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วอันนี้ขอเสริมนิดนึงคือมีลูกค้าเนี่ยเคยแบบว่า
นะครับ
ติดต่อเรามาทางช่องทางเพจแล้วก็ LINE ของบริษัทเขาบอกว่า อันเนี้ยเป็นความจริงหรือเปล่าคะได้รับมาจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง
เออ
แม้กระทั่งแบบผู้ใหญ่ใจดีที่แบบอาจจะมี อำนาจหรือว่ามีแบบโตกว่าเรานะคะเขาก็ยังได้รับข้อความประเภทนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดี
อ่า ใช่ให้ระวังให้ดีอย่าเพิ่งหลงเชื่อครับ
ค่ะ ค่ะ มาถึงช่องทางสุดท้ายที่ส่วนมากจะช่วงนี้จะนิยมใช้ขายรถกันก็คือเพจ Facebook ต่างๆค่ะพี่ไนท์เราจะสังเกตได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ เพจ ใช่ตอนนี้เพจ Facebook ต่างๆของ Toyota เนอะก็จะมีชื่อ
ค่ะ
dealer ห้อยท้าย
ค่ะ
ของแต่ละเพจนะครับให้สังเกตจากจุดนั้นและการสังเกตอีกทีคือรูปเซลล์รูปการส่งมอบรถนะครับแม้กระทั่งรูปรถการรีวิวรถอย่างเงี้ยครับให้ท่านเข้าไปศึกษาดูดีๆก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเป็นเซลล์จริงไหมอาจจะมีเบอร์โทรติดต่อหรือไลน์ติดต่อลองติดต่อเข้าไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งหลงเชื่อในการว่าแชทและ แล้วฉันได้รับส่วนลดเท่านี้ฉันโอเคฉันโอนเงินเลยเนี่ย
อืม
ก็ระวังดีกว่านะครับหรือว่าถ้ามีการทำธุรกรรมใดๆของ
ค่ะ
Toyota Nakornpathom เองเนี่ย
ค่ะ
จะต้องผ่านบัญชีของ Toyota Nakornpathom เท่านั้นนะครับ
อืม
จุดสังเกตหลักๆเลยนะครับว่าเราจะไม่โดนหลอกแน่นอน
ค่ะ สรุปก็คือเราอะสามารถจองรถกับเซลล์คนไหนก็ได้ที่
ได้
Toyota Nakornpathom นะคะแต่ก็ควรระวังในเรื่องของการ
ใช่ ทำธุรกรรมอ่าฮะ
โอนเงินจองค่ามัดจำต่างๆก็คือต้องเข้ามาในบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะ
บริษัทเท่านั้นใช่
มาวิเคราะห์กันว่าจุดสังเกตต่างๆที่
น่าจะโดนโกงแล้วแหละ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละจุดเนี่ยมันน่าสงสัยยังไงบ้างอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากชื่อที่เขาใช้
ที่ใช้ในไลน์เขา
ค่ะก็คือเป็นโปรไฟล์เขาใช้ชื่อว่าบริษัท Toyota Motor
ต้ามอเตอร์
ค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าหากว่าเป็น Toyota ใหญ่หรือว่า Toyota Motor เนี่ยก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษใช่จะไม่เป็นภาษาไทยขึ้นมาตรงๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะต่อมาค่ะเป็นเบอร์2นะคะ เบอร์2อันนี้นะคะชื่อเขาใช้ว่า Toyota Motor แต่ว่ารูปโปรไฟล์ของเขาก็คือเป็น
ใช่ลองสังเกตดีๆ เป็นตึกของสายการบินหนึ่ง เนาะ
เราจะไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะคะแต่ว่า
โอเค
ตรงนี้ในส่วนนี้ก็คือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะคะ
กับ รถยนต์เลยใช่
ใช่ใช่เพียงแต่ว่ามิจฉาชีพอะค่ะใช้รูป
รูปใช่ครับ
นะคะโปรไฟล์ของอาจจะเป็นสถานที่ของบริษัทเขานะคะมาเป็นการตั้งโปรไฟล์แล้วก็เอามาใช้หลอกลูกค้านั่นเอง ค่ะต่อมาเบอร์3เป็นยังไงคะพี่ไนท์
เบอร์3นะครับก็บอกว่า
ค่ะ
Toyota Corolla 1.6V
ค่ะ
ได้สั่งซื้อในนามบริษัทของเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่ง Toyota Corolla Altis เนี่ยจะไม่มี รหัส V นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเป็นแบบโคโรล่าในส่วนของรุ่นอื่นๆ
อ่าฮะ รุ่นอื่นรหัส
อย่างเช่น
V
คอร์สอะไรเงี้ยค่ะ
คอสก็ไม่มีตัว V ครับ
ค่ะอ๋อ
อ่าฮะ มันจะมี Sport Safety อะไรเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
ที่สปอร์ต
ค่ะแล้วก็มาดูถึงในส่วนของ วิธีการพิมพ์หรือว่าภาษาที่เขาใช้นะคะก็คือ
อ่าฮะ
ค่อนข้างที่จะ แปลก
แปลกใช่
อย่างที่ปางอ่านเนี่ยคือปางเห็นเลยจุดหนึ่งเขาจะเรียกลูกค้าว่ามาดาม
มาดาม
ซึ่งถ้าเป็นเซลล์ส่วนใหญ่หรือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของ Toyota ส่วนใหญ่ก็ จะไม่ค่อยพบเจอว่าใช้คำในลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ มาจุดที่สี่
ก็คือ ข้อความที่เป็นการ
มันจะแปลกๆได้เก็บเงินใช
เรียกเก็บค่าธรรมเนียมค่ะเรียกเก็บเงินต่างๆอย่างภาพที่เราเอามา
่ ให้ดูเนี่ย
ให้คุณผู้ชมดูค่ะก็คือเขาบอกว่า
นะฮะ
ลูกค้าเนี่ยได้จองรถไว้แล้วก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วก็ในส่วนของการทำความสะอาดแล้วก็การจัดส่งค่ะเป็นเงินประมาณ
แล้วค่าจัดส่ง
150,000
ซึ่ง
และ
Toyota ที่ไหนก็ไม่มีเรียกเก็บในการค่ากวาดล้างหรือค่า อะไรแบบนี้ถึง150,000
ค่ะ
ครับผมซึ่งกวาดล้างอะไรมันไม่มีอยู่แล้วในการที่จะจัดเก็บเข้ามานะครับ
ค่ะ ปกติแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าจะรับรถอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มีค่าใช้จ่ายถึง150,000จริงไหมคะ หรือว่า
ไม่จริงครับไม่มีทางที่จะถึง150,000แน่นอน
ค่ะ
นอกจากว่าก็คือเงินดาวน์จากลูกค้าในวันรับรถอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีถึง150,000ก็มี
ค่ะ
แต่ว่าค่ากวาดล้างค่าจัดส่งเนี่ยไม่มีทางที่จะถึง150,000ได้เลย
แล้วก็มาดูในส่วนของเอกสารอื่นๆที่ เขามีการส่งเป็นไฟล์แนบเข้ามานะคะ
อือฮึ
ให้กับลูกค้า จุดสังเกตอันแรกเลย
แรกเลย
นะคะ
อ่าฮะ
วันที่ดีมาดาม
ที่มาดาม มันเป็นภาษา Google Translate หรือเปล่าอะไรครับ
ค่ะ ก็คือ เหมือนอาจจะแปลมา โดยปกติแล้ว
ใช่
Toyota ทักลูกค้าแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีทางครับที่จะทักว่าวันที่ดีมาดามเอ๊ะมันยังไงเนี่ย
แล้วก็ด้านล่างนะคะ ข้อ2ก็คือตัวแทนจัดส่งสาขาการขาย
ส่ง
สาขาการขายเนี่ยโดยปกติถ้าสมมติว่าเป็น
การขาย
dealer ก็คือ
ใช่
ถ้าในจังหวัดนครปฐมก็น่าจะไม่มีชื่อที่ใช้ว่านครปฐมเฉยๆมีแต่
ปฐมไม่มีใช่จะไม่
Toyota Nakornpathom แล้วก็เป็น
ปฐม
Toyota อื่นๆ
ใช่ครับ
ต่อมา
ใบเสร็จรับเงินนะครับ
เป็นใบเสร็จ เช่นเดียวกันค่ะ
จุด
ก็คือชื่อบริษัทก็ผิดแล้วนะคะ
การ จากโตโยต้า ใช่
ทีนี้ซูมดูด้านล่างนะคะ เขามีการระบุว่าลูกค้า ชื่อ เดวิสัน มิเชล
มิเชล
ค่ะ แล้วก็ ชื่อที่อยู่เนี่ยมาจาก ต่างประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ทำธุรกรรมหรือว่าไม่ได้ทำการจองอะไรต่างๆ
อืม
ผ่านตัวแทนที่ต่างประเทศเลยเนี่ย ก็ อันเนี้ยไม่ใช่คนดีละ
ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่คนดีแล้วน่าจะเป็นมิตรแล้ว
<laughs> เป็นมิจฉาชีพละ <laughs> เป็นมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ
ใช่มิจฉาชีพแน่นอน
แล้วก็จะมีการเหมือนกับระบุในส่วนของชื่อแล้วก็ที่อยู่ของลูกค้า
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ทราบว่าลูกค้าเนี่ยเขาได้ไปทำการกรอกข้อมูลที่ไหนหรือเปล่าหรือว่า
ที่บอกไว้ตอนต้นว่าอย่ากรอกข้อมูลอะไร
ใช่ค่ะ
ที่มาจาก pop-up เด้งมาจากเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับเขาสามารถดึงไปใช้หลอกเราได้ตลอด
ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ โดยปกติแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง ใบเสร็จรับเงินจะสามารถใส่รูปภาพโปรไฟล์ของลูกค้าลงไปได้ไหมคะพี่ไนท์
ไม่ได้ครับ รูปใบเสร็จรับเงินมันก็จะออกเป็นใบเสร็จธรรมดาเหมือนที่เราเจอกันทั่วไปอะครับแต่จะไม่มีรูปลูกค้าอยู่ในใบเสร็จแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอันนี้จงใจที่จะ หลอกแน่นอนครับผม
คืออันนี้ดูยังไงก็ดูออกว่าแบบ
ดูยังไงก็ดูออกใช่
นะคะ เป็นมิจฉาชีพแน่นอน ภาพต่อไปค่ะ มาถึงภาพนี้ ภาพนี้เนี่ยปังเคยถามพี่ไนท์ก่อนหน้านี้ค่ะว่าตั้งแต่พี่ไนท์ขายรถมาเนี่ยเคยเห็นหน้าตาของเอกสารประมาณนี้ไหม
ไม่เคยแน่นอนเอกสาร
ค่ะ
ไม่เคยมีแบบนี้แน่นอนครับของ Toyota Motor หรือว่าของ
ค่ะ
Toyota Nakornpathom นี่ก็ไม่มีเอกสารแบบนี้นะครับ
ก็คือเขาบอกเป็นเซลล์
Selling Branch นะฮะนครปฐม
นครปฐมไทยแลนด์
อ่า
ก็อาจจะบอกประมาณว่าสาขาที่จัดส่งประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ส่งก็คือนครปฐมใช่ครับ
แล้วก็ sender ก็คือผู้ส่ง
ใช่
มาจากมิสเตอร์
เดวิสัน
เดวิสันอีกแล้วนะคะซึ่งถ้าเซลล์ท่านไม่ได้ชื่อเดวิสัน
ใช่
ก็ไม่ควรหลงเชื่อและอีกอย่างก็คือหน้าตาเอกสารแบบนี้ก็คือมันไม่ได้มี อยู่ในระบบ
ในระบบของ การขายรถเลยนะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ ตัวอย่างเคสนะคะที่ลูกค้าจาก Toyota Nakornpathom ของเราเจอนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเรื่องที่เรานำมาเสนอเรื่องที่เรานำมาพูดมาเตือนลูกค้าในวันนี้นะคะก็คือไม่มีใครจ้างเราแต่อย่างใดนะคะมีคนจ้างไหมคะพี่ไนท์
ไม่มีครับไม่มีครับไม่ได้เงินนะครับผม
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเพียงแต่หวังว่าข้อมูลมันจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าจาก Toyota Nakornpathom ที่น่ารักของเราหรือเป็นลูกค้าจาก Toyota อื่นๆนะคะก็จะได้ทราบข้อมูลไว้แล้วก็ทำธุรกรรมแล้วก็ซื้อรถได้อย่างปลอดภัยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรานะคะ Toyota Nakornpathom นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ